สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าขอบคุณทุกการรับชมจ้าขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามารับชมแนวทางและก็คอมเมนต์พูดคุยทักทายเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะ มาพบกับแนวทางฮานอยจ้าฮานอยวันที่ยี่สิบสามวันอาทิตย์จ้าเดือนหกเดือนมิถุนายนจ้าสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้ากับฮานอยสูตรเม็ดเดียวสำหรับผลสรุปแนวทางของเฮาจะแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวของวันที่ยี่สิบสองวันเสาร์จ้า สำหรับวันที่ยี่สิบสองหน่วยเม็ดเดียวเด่นไปที่หกวิ่งลูดสำหรับผลรอบแรกรอบเฉพาะกิจจ้าแปดสามแปดล่างเจ็ดสองผ่านไป รอบพิเศษจะศูนย์หนึ่งศูนย์ล่างแปดศูนย์รอบพิเศษผ่านไปสำหรับรอบ วี ไอ พี สามตัวบนคือสามหกสองเข่าตรงตรงหกสองจะเน้นผิดตัวจะสำหรับเม็ดเดียวตัวเน้นขอโทษขออภัยหลายเน้นบ่เข่าจ้ะ เน้นหกศูนย์กับหกสามมาหกสอง เด่นหกวิ่งรูดหกมา สำหรับรอบ วี ไอ พี สี่หกหกห้าหกหกนี่ เขาเลขเบิ้ลเนาะจะเลขเบิ้ลอย่างที่แอดจอยเคยอธิบายไปเลยเนาะเมื่อวานนี้น้อยเม็ดเดียวแอดจอยบอกอยู่เนาะจ้ะสำหรับสายเบิ้ลของเฮาถามมักเบิ้ลชอบเบิ้ลคือตามได้เนาะจ้ะระวังเบิ้ลหกหกเนาะจ้ะเพราะว่าเมื่อวานนี้แนวทางของแอดจอยมัดรวมนี่ก็ติดเบิ้ลเนาะจะติดเบิ้ลศูนย์ศูนย์เก้าเก้าห้าห้าหกหกสำหรับเม็ดเดียวแอดจอยให้แปดคู่ถ้าสิเอาหกหกด้วยกะ กวกเอ่อ อย่าเลขเบิ้ลมาตัวอื่นก็เลยบ่ได้เอาเบิ้ลหกหกให้โอ้โหน่าเสียดายอ่ะเข้าเด่นหกวิ่งรูดหกจ้ะสำหรับ วี ไอ พี ไซวิ่งไซรูดของเราเต็มเต็มหกหก วี ไอ พี บนจ้าล่างศูนย์ห้าพลาดไป อ่าสำหรับฮานอยสูตรเม็ดเดียวแนวทางของเรามื้อนี้แอดจอยจับคู่เข้ารอบปกติตรงๆจ้าหกสอง อ่าใส่วิ่งใส่รูดของเราถ้านำหกไปวิ่งไปรูดได้รอบ วี ไอ พี ด้วยเนาะหกหก อ่าโอเคจ้ะสำหรับผลสรุปแนวทางฮานอยของเราตามนี้เลยจ้ะมื้อนี้ก็ฝากตามต่อละกันจ้ากับฮานอยสูตรเม็ดเดียวของวันที่ยี่สิบสามก่อนสิไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะขอคนละหนึ่งไลค์ขอคนละหนึ่งแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามจ้าพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆถ้ายังบ่ทันได้ติดตามฝากกดติดตามและก็กดกระดิ่งไว้รอจ้าเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปจากแนวทางดีๆกะ มีให้กันได้ทุกวันจ้าบ่สิเป็นหุ้นนี่เคหุ้นห้างเซ็งฮานอยลาวพัฒนาแนวทางรัฐบาลไทยก็มีให้เช่นเดียวกันจ้า สำหรับ วันนี้เม็ดเดียวเด่นไปที่สองวิ่งลูดจ้า จับคู่สองมีสองศูนย์ สองสาม สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด ตามด้วยสองเก้า สำหรับเม็ดเดียววันนี้ขอเน้นไปที่ สองเก้า สองแปด สองศูนย์ สองห้า ฮานอยมัดอ่ะฮานอยเม็ดเดียวนี่ก็คือสี่น้อยจ้าเฉพาะกิจถึง Vip เลยจ้า หรือว่ามักอยู่ในรอบใดมื้อนี้ก็จดไว้แคปไว้ฝากนำไปเปรียบเทียบอีกที่หนึ่งละค่ะเนาะจ้าเผื่อมีตัวมักตัวชอบเผื่อมีตัวที่ถูกใจแล้วก็จังคอยตามเนาะจ้า ขอให้มาปังๆละกันเนาะจ้ามื้อนี้เบิ่งไว้เป็นแนวทางจ้าแนวทางมีข่าวมีรู้จะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ไว้ด้วยละกันเนาะจ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางกับแอดจอยโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า